สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นเรื่องราวซาดิโอมาเน่ครับ ว่าการย้ายออกจากลิเวอร์พูลของซาดิโอมาเน่จะส่งผลเสียกับลิเวอร์พูลมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็อย่าลืมครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยนะครับ เรื่องราวการวิเคราะห์ฟุตบอล ก็สามารถติดตามได้ในช่อง wowfootball โดยผมวาวจารุวัฒน์แห่งนี้นะครับ ก็พูดถึงซาดิโอมาเน่กันเลยนะครับ การย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกของเขา มาได้เล่นกับลิเวอร์พูลทั้งสิ้น หก ฤดูกาลนะครับ ซึ่งจุดเด่นของซาดิโอมาเน่ในการเล่นกับลิเวอร์พูล หก ซีซั่นอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการยิงประตูนะครับ มาเน่ยิงประตูเฉลี่ยต่อซีซั่นเนี่ยน้อยที่สุดแค่ สิบ ประตูเท่านั้นเองนะครับกับลิเวอร์พูลซึ่งส่วนใหญ่นี่ก็เป็น สิบ กว่าด้วยซ้ำไป เคยมีซีซั่นที่พุ่งขึ้นไปเป็นถึงดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หนึ่ง ซีซั่นด้วยซ้ำนะครับ มาได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบเก้า เกมครับ ยิงไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ประตู แล้วก็มีถึง สามสิบแปด แอสซิสต์ มาได้พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ทุกรายการที่ลิเวอร์พูลลงเล่นนะครับ ก็ได้อย่างละหนึ่งนะครับ พรีเมียร์ลีก หนึ่ง เอฟ เอ คัพ หนึ่ง ฟุตบอล ลีกคัพ หนึ่ง แชมเปี้ยนส์ลีก หนึ่ง ซุปเปอร์คัพ หนึ่ง ชิงแชมป์สโมสรโลกอีกหนึ่งนะครับ นั่นคือสิ่งที่มาเน่ทำให้กับลิเวอร์พูลตลอด หก ปีที่ผ่านมา เรื่องของจุดเด่นของซาดิโอมาเน่นอกจากการยิงประตูแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราได้เห็นกันจนคุ้นตาก็คือความเร็ว ความแข็งแกร่งการไปกับบอลแบบรวดเร็วของเขานะครับ การเลี้ยงกินตัวคู่แข่งก็เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งแหละ ที่ลิเวอร์พูลได้ประโยชน์จากมาเน่เยอะ กับตำแหน่งที่มาเน่เล่นกับลิเวอร์พูลครับตลอด หก ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลักๆที่เราเห็นจนคุ้นตา ก็เป็นการเล่นตัวรุกทางฝั่งซ้ายนะครับในระบบ สาม ตัวรุกของเจอร์เก้นคล็อปจะมีก็ ในช่วงปลายปลายซีซั่นที่ผ่านมานี่แหละ ที่มาเน่ได้ขยับเข้ามาเป็นกองหน้านะครับ นั่นก็คือ สอง ตำแหน่งที่เราเห็น กับการเล่นให้กับลิเวอร์พูลของซาดิโอมาเน่ ถ้าจะบอกว่าลิเวอร์พูลเสียหายแค่ไหนกับการย้ายออกไปของซาดิโอมาเน่ต้องมองในการเจาะแต่ละตำแหน่งก่อนนะครับ ถ้าพูดถึงตำแหน่งประจำที่มาเน่เล่นกับลิเวอร์พูลแล้วการมาของหลุยส์ดิอาซเมื่อช่วงมกราคมที่ผ่านมาทำให้เจอร์เก้นคล็อปเองต้อง จับเอามาเน่เข้ามาเล่นเป็นกองหน้าข้างในนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าการเล่นของหลุยส์ดิอาซนั่นทำให้เจอร์เก้นคล็อปเห็นแล้วว่าเขาสามารถเล่นแทนมาเน่ได้ ตรงนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าสิ่งที่หลุยส์ดิอาซมีกับสิ่งที่ซาดิโอมาเน่มีนั่นคล้ายๆกันครับ นั่นคือการไปกับบอลที่ดี การเลี้ยงกินตัวคู่แข่ง ซึ่งถ้ามองในมุมของการไปด้วยความเร็วรวมไปถึงจังหวะสปีด การอยากจะเอาชนะคู่แข่งในการเลี้ยงหลบเนี่ยหลุยส์ ดิอาซจะมีมากกว่าซาดิโอมาเน่ด้วยซ้ำไป นั่นหมายความว่าถ้าเรามองภาพรวมนะครับของตำแหน่งที่มาเน่เล่นกับลิเวอร์พูลบ่อยที่สุดยาวนานที่สุดนั้นเนี่ย สิ่งที่ดิอาซทำมาตลอดโดยเฉพาะช่วง สองสาม เดือนหลังที่เขาสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงของลิเวอร์พูลได้ผมว่าตรงนี้สามารถทดแทนซาดิโอมาเน่ในการเล่นตัวด้านข้างได้แบบมีประสิทธิภาพด้วยซ้ำไปโอเคแหละถ้าจะมองถึงความสม่ำเสมออาจจะยังเป็นเรื่องที่หลุยส์ ดิอาซต้องพิสูจน์ตัวเองอีกสักหน่อยเพราะว่าเขาเพิ่งมาอยู่กับลิเวอร์พูลเพียงแค่ครึ่งซีซั่นกับสิ่งที่มาเน่ทำมาตลอดหกปีมันคงจะไม่สามารถการันตีได้หรอกว่าสิ่งที่ดิอาซทำจะทำได้แบบที่มาเน่ทำได้แต่ถ้าว่าถ้าเราดูในช่วงตลอด สามสี่ เดือนหลังจากที่ดิอาซได้ลงสนามเป็นตัวจริงต่อเนื่องแล้วก็ทำให้กับลิเวอร์พูล ตรงนี้ผมว่าไม่ใช่เรื่องน่าห่วงเลยครับดิอาซจะทดแทน การเล่นตัวด้านข้างในตำแหน่งตัวรุกทางฝั่งซ้ายของซาดิโอมาเน่ได้แน่ๆนั่นคือสิ่งที่ผมมองนะครับอีกหนึ่งอย่างก็คือเมื่อซาดิโอมาเน่ถูกปรับมาเล่นเป็นตัวรุกตรงกลางหรือตำแหน่งกองหน้า มาเน่เองโอเคแหละเป็นผู้เล่นที่ทำประตูได้เป็นผู้เล่นที่เลี้ยงกินตัวคู่แข่งได้มีจังหวะการจ่ายบอลที่ก็โอเคเลยทีเดียวแต่ถามว่ามาเน่เป็นกองหน้าในสไตล์ที่ถนัดการเล่นเป็นศูนย์หน้าไหมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาคงไม่ถนัดเหมือนการเล่นเป็นตัวรุกทางฝั่งซ้าย แต่ พอลิเวอร์พูลได้ผู้เล่นใหม่อย่างดาร์วินนูนเยสมาทดแทนในตำแหน่งนี้ นั้นผมเลยมองครับว่าการที่มาเน่กับดาร์วินนูนเยสถ้าเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้า กับลิเวอร์พูลเนี่ย ลิเวอร์พูลจะไม่เสียหายเลยถ้ามาเน่ย้ายออกไปเพราะว่าความเป็นธรรมชาติในการเล่นกองหน้าดิอาซมีมากกว่ามาเน่อยู่แล้วทั้งรูปร่างที่แข็งแกร่ง เล่นลูกกลางอากาศก็ดีกว่ามีความเป็นธรรมชาติกับการเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าที่มากกว่าซาดิโอมาเน่ตรงนี้แหละคือสิ่งสำคัญนะครับโอเคแหละเดียทางด้านของนูนเยสอาจจะยังไม่ได้แสดงให้พวกเราเห็นว่าเขาจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนกับลิเวอร์พูลแต่ ศักยภาพที่นูนเยสทำให้เราเห็นก่อนหน้านี้การเล่นกับเบนฟิก้าการเล่นถ้วยใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทำให้เราเห็นครับว่าเขามีแววแล้วมีคุณสมบัติที่ดีพอกับการมาเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าให้กับลิเวอร์พูลอันนั้นถ้าเราเอาผู้เล่นอย่างหลุยส์ ดิอาซผู้เล่นอย่างดาร์วินนูนเยสมาดูกับทีมลิเวอร์พูลในยุคใหม่การเสียซาดิโอมาเน่ไป สิ่งที่อาจจะต้องเป็นข้อพะวงข้อเดียวของลิเวอร์พูลเมื่อไม่มีซาดิโอมาเน่ก็คือเรื่องของความสม่ำเสมอหรือว่าการยืนระยะของผู้เล่นที่จะเข้ามาใหม่เท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าดู สิบเอ็ด คนแรก ถ้าดูศักยภาพของผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลเอามาทดแทน ไม่ว่าจะเป็นดิอาซไม่ว่าจะเป็นดาวิดนูนเยส ผมมองว่าการเสียซาดิโอมาเน่เป็นการเสียที่เสียได้ เป็นการเสียที่ลิเวอร์พูลมีมุมมีการเตรียมการ มีความพร้อมที่จะหาผู้เล่น แล้วก็วิธีการเล่นที่จะทำให้ทีมไม่ได้ลดศักยภาพของทีมลงไปเมื่อทีมขาดซาดิโอมาเน่นะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมเอามาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ ว่าลิเวอร์พูลเมื่อไม่มีมาเน่จะเป็นยังไง ยังไงก็อย่าลืมครับ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วโอกาสหน้าเราจะมาพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลแบบนี้กันใหม่ วันนี้ผมวาวจารุวัฒน์ลาไปแล้ว สวัสดีครับ